เรื่องราวนะ story ความเป็นมาในเรื่องของขั้นตอนการทำเทคนิควิธีการในต่างๆนะถ้าเราสามารถตรงเนี้ย กรรมการก็ก็ก็อาจจะใช้เป็นข้อเราใช้ซี่มีเทคนิคในได้ต่างๆนะครับมาทำในรูปแบบได้มานะครับ
ผ้านั้นสามนาที ตอนที่นำเสนอก็ต้องซ้อมไว้เลยนะคนที่เข้าประกวดนั้นไม่รู้ว่าได้ไม่ได้แต่ซ้อมเตรียมความพร้อมของตัวเองไว้ก่อนเพื่อจะให้กรรมการเขาได้ได้ได้ตัดสินว่าเออที่มาที่ไปของผ้าของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยน่าสนใจเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครยังไงขนาดไหน
ขึ้นเวทีนะ
วันที่แปด อ่าอบรมนี้ก็คือกลุ่มไม้แต่ละอำเภอ อำเภอละหนึ่งกลุ่มสองคน ของวันที่แปดนะคะอบรม แล้วก็พอเสร็จเดียวของวันที่เก้านี้กลุ่มไม้หนึ่งกลุ่มสองคนเหมือนเดิมกลุ่มเก่าหนึ่งกลุ่มสองคนเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าสมมติแต่ละอำเภอเยี่ยวกลุ่มไม้ไปเพิ่มเติมก็
ประสานกับจังหวัดอีกที
เอ่อ ประสานกับจังหวัดเพื่อที่จะเรื่องงานการกินอีกครั้งหนึ่งนะคะนิทรรศการนี้ก็คือวันที่แปดเรานัดกันสี่โมงนะซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ของแต่ละอำเภอหนึ่งคน ไปรวม แล้วก็กลุ่มห้า อีกหนึ่งคน ที่จะนำเอาผ้าไปตรงนั้นเลยไหม อ่าเอาผ้าตรงนั้นเลยแล้วก็พร้อมกับใบส่งของ
อุปกรณ์
นะคะใบส่งของแล้วก็อุปกรณ์ที่จะจัดนิทรรศการ นะคะไปช่วยกันคิด ว่าเรายกแบบพื้นนะสถานการณ์ตรงนั้นแต่ในความคิดเรา เราก็พูดคุยกันก่อนนะ ที่พวกอำเภอนี้รู้ไหม ว่าเพื่อว่าเรามีแนวความคิดอะไรก็ให้เอาเบอร์โทรไว้ ก็แต่ละกลุ่มนะคะ ประสานกลุ่มกัน ถือว่าโดยไอ้น้องนิดเป็นตัว center นะ ในการที่จะประสานในเรื่องของผ้า นะคะในเรื่องการจัดนิทรรศการ นะว่าเราเยี่ยวกันกันคือแต่ว่าสี่โมงกันของวันที่แปดนั้นเรานัดกันเจ้าหน้าที่หนึ่งคนแต่ละอำเภอแล้วก็กลุ่มผ้า หนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งกลุ่มที่จะเอาผ้าไปนะคะ
หนักหนัก
กลุ่มคอยหนึ่งพันบาทก็คือมันจะบอกคนเดียวจะมาตัวแม่นี้นะคะ ต่อไปก็คือเดินแบบสามช่วงไว้ สี่โซนเหมือนกันสามช่วงไว้ก็อย่างน้อยๆก็คือสามคนอยู่แล้วถูกไหม ก็ก็ให้แค่สามคนนั่นแหละ นะคะ
แล้วแต่เขาดีไซน์
ค่ะแต่ว่าแล้วแต่เราดีไซน์ขึ้นมาว่ากี่คนแต่ว่าเขาให้แค่สามคนแล้วก็คนละหนึ่งพัน
ได้ดีได้ เวลาป่าได้เดินแบบ
นะคะ อ่า